ใครชอบกินไก่ทอดแบบเจบ้าง อาทิตย์หนึ่งกินไก่ทอดไปแล้ว 3 วัน วันนี้เจจะมาแจกสูตรเมนูไก่ทอดพริกแกง ไก่ทอดฉ่ำๆกรอบนอกนุ่มใน หมักกับพริกแกงเข้มข้น อร่อยแซ่บจัดจ้าน กินกับน้ำจิ้มไก่ก็ยิ่งอร่อยเข้ากันมากขึ้นไปอีก สูตรเจเนี้ยบอกเลยนะว่าทำง่าย ใครจะเอาไปทำขายเจก็ไม่ห่วงนะ ตามเจมาเข้าครัวกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนำน่องไก่มาเลาะเอากระดูกออกก่อน จากนั้นก็นำเนื้อไก่มาบั้งให้เป็นเส้นๆ เวลานำไปหมักจะได้ซึมเข้าเนื้อได้ดีค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็นำเนื้อไก่มาหมักกับพริกแกง น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา และก็น้ำปลาร้านัวๆใช้มือขยำคลุกเคล้าให้ทั่วเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ใส่ถุงมือด้วยนะ ทาทั่วแล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาที เรามาเตรียมผสมแป้งกันต่อเลยค่ะ ใส่แป้งข้าวเจ้าแล้วก็ผสมกับแป้งทอดกรอบลงไป เติมน้ำเย็นลงไปเล็กน้อย ตีแป้งให้เข้ากัน เทคนิคนี้จะช่วยให้เวลาที่เรานำไปทอดเนี่ยแป้งจะแน่น และก็กรอบมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นก็นำแป้งที่เตรียมไว้มาผสมคลุกเคล้าเข้ากับเนื้อไก่ที่เราได้หมักไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ ขยำคลุกเคล้าให้ทั่วเลย เวลาเอาไปทอดก็จะได้ไก่ทอดที่กรอบนอกนุ่มใน ต่อมาค่ะตั้งกระทะใช้ไฟกลาง เทน้ำมันลงไปให้ท่วม เทลงไปให้ท่วมกระทะเลยนะคะ เมื่อน้ำมันเริ่มเดือดแล้วก็นำเนื้อไก่ที่เตรียมไว้ลงไปทอดในกระทะได้เลย คอยพลิกกลับด้านให้สุกจนทั่ว ใส่ใบมะกรูดลงไปเพิ่มความหอมมากยิ่งขึ้น หอมกลิ่นพริกแกง สีสันน่ากินมาก ยั่วน้ำลายสุดๆ ทอดสุกได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำมัน พักไว้ให้หายร้อนก่อนนะคะ เตรียมข้าวเหนียวกับน้ำจิ้มไก่ไว้ได้เลยค่ะทุกคนน่ากินมาก นำมาหั่นให้เป็นชิ้นๆขนาดพอดีคำ ดูสิคะกรอบนอกนุ่มในสุดๆ จากนั้นก็จัดใส่จานเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูไก่ทอดพริกแกง เนื้อไก่ฉ่ำๆหอมพริกแกงเข้มข้น กินคู่กับน้ำจิ้มอร่อยเข้ากันมาก สำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ